สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิvip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 11 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 57 58 80 81 82 83 85 86 87เอาทั้งสองแนวทางในเด้อมา 83 85 86 87 นะ จับคู่ 58 57 50 80 85 87 70 75 78 นะคะ จับสลับกันไม่งั้นก็ 57 กับ 80 58 กับ 70 นะคะ 751 351 951 เนาะ 280 480 680 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ แต่เราจับให้ 482 180 157 857 นะคะ 580 เราไม่ได้เขียนลงเด้อเขียนเอาเองเด้อ ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 85 86 87 89 นะ 60 62 61 62 64 68 69 นะคะ 142 4 831 680 481 นะคะ จับคู่ก็ 81 83 86 31 36 38 นะคะ หรือจะ 81 36 83 16 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ บ่ายลุ้นเช้านะคะ เช้าลุ้นบ่ายเนาะ8มาเช้ามาบ่ายเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ